วันนี้แก้วมีสูตรบ้าน สิบสอง ที่ทำสามดาวบ้าน สิบสาม ได้ดีมากๆมาฝากครับ เป็นสูตรซูเปอร์นักขว้างหิน smash ทันที่ใช้เราจะใช้นางฟ้าห้าตัวนะครับเป็นปูวอล์กแล้วก็ใช้ซูเปอร์นักขว้างหินครับเอาไปสี่ตัวเลย เพื่อที่จะไปโจมตีกัน น้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้บ้า เพิ่มเลือดกระโดด แช่และพินครับตามนี้เลย ส่วนทาง clan ครับเราขอเป็นพ่อมดหนึ่งตัวเยติสองตัวนะครับแล้วก็บ้าเครื่องยิงลูกไฟนะครับเราจะใช้เครื่องยิงลูกไฟกันเนาะแล้วก็ผู้กล้านะครับเราจะเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลน้ำแหลม เอาควีนไปกับกระจกวิเศษตุ๊กตาแชมฟิกเกอร์ แล้วปูไปกับคัมภีร์มตะและอัญมณีคุ้มข้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไร ไปลุยกันเลย เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับถามว่า เราจะเข้ายังไงนะครับเราจะเข้าไปก็ดูทำเลเลยนะครับว่าเราจะเข้าที่ไหนยังไงนะครับแก้วมองว่าเราเข้าที่ป้อมซีก่อนครับด้านล่าง น่าจะเป็นโซนที่ปลอดภัยนะครับฉะนั้นแก้วจะใช้เครื่องเครื่องยิงไฟลงไปด้านซ้ายนะครับโจมตีกับสารวา แล้วก็ใช้ปูนครับลงไปด้านล่าง แล้วเจาะเข้าไปด้านในเลย ก็ปล่อยปูนครับลงไปด้านล่างเลยนะครับตามที่เราคุยกัน แล้วก็ใช้บอลลูนไปหนึ่งตัว นางฟ้าห้าตัวเลยนะครับจากนั้นเราจะไปด้านซ้าย ก็ใช้ธนูลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับปล่อยอย่าให้โดนป้อมธนูยิงมานะ ก็จะยิงฟรีอีสปอร์ตเลยนะแล้วก็ปูจะเข้าไปนะครับเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เราจะใช้เวลาไม่นานนะครับบอกเลยนะครับว่า ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีครับแต่อย่างช้าเลยก็คือหนึ่งนาทีครับถ้าเหลือสองนาทีเนี่ยต้องเข้าแล้วนะครับไม่เช่นนั้นจะไม่ทันเวลาแก้วเจอมาแล้วนะครับวันนี้นี่แหละที่แก้วอัดแก้วไม่ทันเวลานะครับได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แก้วเป็นด้านซ้ายนะครับค่อนข้างโอเคเลยเราใช้มันก็น้อยแล้วลงไปตัดทางก่อนเลย แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะบล็อกทางเนาะ แล้วก็แก้วว่าเราเข้ากันนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดนะครับเปิดกำแพงตรงนี้เลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้โกแข็งลงไปด้านล่าง ปล่อยคิงควีลงไปนะครับตามด้วยเปก้าซุปเปอร์นักขว้างหินลงไป แล้วก็ใช้บอลลูนครับเช็คลูกโป่งสีดำ เราใช้กระโดดครับลงไปด้านบนเลยนะครับใช้ยาบ้าไปที่คิง แล้วเข้าไปนะครับก็จะไหลไปด้านบนกัน เราใช้ยาบ้าครับลงไปด้านบนเพิ่ม แล้วก็ เราใช้ skill คาพิวตาได้นะครับแก้วก็จะใช้จังหวะนี้เลย และคิงก็จะทำให้ตายนะครับเปิดกำแพง แล้วเราก็ใช้เพิ่มเลื่อนครับให้กับปลายหินเลย แล้วเราแช่นะครับไปที่เอ็กโบด้านขวา เราใช้แช่ครับไปที่สลวาได้นะครับแต่แก้วยังไม่ใช้ ใช้ไปด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วก็ปลายหินจากไป ก็อาจจะเจ็บบ้างอะไรบ้างเนาะก็ปล่อยมันไปนะครับทางที่ดีนะครับเราควรจะบังคับนะครับให้ปลายหินไปด้วยกันถ้าไปด้วยกันครับโอกาสที่เราจะโจมตีได้ก็มีสูงครับแต่ถ้าพลาดแยกกันไปนะครับก็อาจจะแย่หน่อย แก้วจะทำให้ตายของควีนเลยนะครับเพื่อที่จะเสกคนยักษ์มานะครับแล้วก็ไปด้านบน เรามีธนูอยู่ครับที่ใช้ได้ปล่อยไปด้านบนเลยครับโจมตีมาแล้วก็เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับที่เราจะไปต่อ แล้วก็ควีนจะไปด้านขวานะครับเรามียาบ้าหนึ่งขวดที่แก้วไม่ได้ใช้นะครับก็เก็บไว้ใช้ เราใช้ให้ ซุปเปอร์ยักษ์แล้วก็นักขว้างหินเลยนะครับก็จะเข้าไป ซุปเปอร์ยักษ์นะครับไม่ใช่สิมันคือยักษ์ใหญ่ใจแอนครับก็เข้าไป แล้วปู่ก็ไม่ยิงไปด้านในนะครับปู่ยิงไปด้านนอกสวยสวยปู่ อ่ะดีเลย แบบนี้นะแล้วปู่ก็ตายลงไปเรามีนางฟ้านะครับที่เป็นตัวแทงทำให้ควีนโจมตีกำแพงได้นะครับแล้วก็ จะเข้าไปนะครับ โอเค ก็จะโจมตีกำแพงครับแล้วก็จะเข้าไปที่ สารวานครับด้านซ้ายแล้วก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้ หากคุณผู้ชมวางแผนจะเติมเกมคุณสามารถเติมและสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมใช้โค้ดได้ทั้งในเกมและในเว็บ Supercell Store แก้วจะส่วนแบ่งเล็กๆและได้สมทบทุนซื้อลิงก์จัดบ้านใหม่มาแจกขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด มาชมตอนที่สองกันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับอย่างที่แก้วบอกไปว่าแก้วเล่นเนี่ยแก้วจะเข้าที่ป้อมอินทรีก่อนนะครับก็จะเข้าด้านล่างเข้าไป เราจะตะทานครับก็เราจะเข้าร่องนี้เข้าไปนะครับแบบนี้เลย ฉะนั้นเราจะต้องยิงลูกไฟนะครับลูกไฟยิงด้านซ้ายได้นะครับแต่ว่ามันจะพังลงไปนะครับแล้วก็เจอทางแคนฉันแก้วมองว่าเราใช้เครื่องยิงไฟนะครับลงไปด้านขวาโอเคกว่านะครับแก้วปล่อยธนูลงไปเช็คกับดักนะเพื่อมีเทสลานะครับเราจะได้โจมตีก่อนเลย และใช้ปูนางฟ้าลงไปด้านซ้าย ก็เราใช้เวลาไม่นานครับตรงนี้เราเข้าไปได้นะครับเราใช้มังกรน้อยนะครับตัดทาง แล้วก็เราใช้ระเบิดครับเปิดกำแพง เราใช้โกแข็งลงมา แล้วแก้วปล่อยเปก้า คิงควีน รอแป๊บหนึ่งเนาะใช้ซูเปอร์นักขว้างหินเข้าไปนะครับปล่อยกระโดดลงไปด้านใน แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยแก้วปล่อยยาพิษไปที่เจ้าชาย แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม แล้วเข้าไปนะครับเราจะไปด้านบนกัน แก้วปล่อยยาบ้าไปที่ซูเปอร์นักขว้างหินได้นะครับบริเวณด้านขวานะครับแล้วก็ใช้เพิ่มเลือดลงไป เราแช่ไปด้านบน เราใช้ทำให้ตายปูเลย เราก็ทำให้ตายควีนครับเสกตุ๊กตา action figure มานะครับเสกใจแจนมา เราไปต่อครับแล้วก็ใช้แช่ ลงไปที่เสาละวาได้นะครับแต่แก้วแช่ไปที่ด้านขวา ที่ป้อมธนูเลยแต่นี้ก็ง่ายหน่อยเนาะบ้านมันเป็น pattern นะครับคือถ้าบ้านมันมีนำทางมานะครับเป็น อ่าเป็นแบบช่องทางครับมีกำแพงและให้เราเข้าไปเนี่ยเราดูเลยนะครับว่าเราจะใช้กระโดดตรงไหนนะครับเพราะว่าซุปเปอร์นักขว้างหินมันกระโดดข้ามกำแพงไม่ได้นะครับมันต้องใช้แม็กกระโดดช่วยมันก็จะไปตามทางที่เรา ทำเส้นทางไปนะครับทำผ่านไปนะครับแล้วก็จะดูได้นะครับว่าไปด้านไหนคือตอนแรกเนี่ยพยายามให้มันเข้าไปโจมตีบ้านกับป้อมอินทรีได้ก่อนครับแล้วจากนั้นมันจะมั่วมันจะยังไงก็ปล่อยมันไป แต่คือหลักๆเลยนะครับเราจะต้องให้มันเข้าไปโจมตีบ้านให้ได้นะครับโจมตีป้อมอินทรีโจมตีอาวุธหลักเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงกลางกันนะครับบ้านอยู่ตรงกลางและอาวุธหลักก็อยู่ตรงกลางครับเราก็จะเข้าไปโจมตีได้เลย นี่ก็เป็นแผนการเล่น ซูเปอร์นักขว้างหินครับเราเหลือสี่ตัวเลยใช่ไหมครบเลยนะครับทั้งสี่ตัว แจ่มจริง โอเค แล้วก็เรือร่างครับยังดีที่เวลายังพอมีอยู่ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเข้าลงไปก็เราก็ลงไปนะครับแล้วก็คว้าสำเราได้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกันครับถามว่าเข้ายังไงนะครับเหมือนเดิมเลยเราจะเข้าไปที่ป้อมอินทรีกันครับก็จะเข้าไปนะครับเราเข้าไปได้ และด้านขวาโอ้โหยากเลยนะครับมีทั้ง เอ็กโบ ทั้งมอต้าคุมอยู่นะครับแล้วก็ ด้านซ้ายนะครับมีเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นแกมองว่าเราเปลี่ยนแผนครับเราใช้เครื่องยิงไฟนะครับลงไปด้านบน แต่ต้องลงไวๆนะคุณผู้ชมและให้เครื่องยิงไฟเนี่ยโจมตีไปที่ป้อมอินทรีมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมและแก้วเปลี่ยนแผนไปเข้าด้านขวาโดยใช้ปูลงไปแบบนี้เลยนี่คือแผนที่เราปรับเปลี่ยนครับแต่ว่าป้อมอินทรีอาจจะทำงานอยู่นะเราต้องมาดูกันครับว่าเราจะไวไหม โอเคแก้วอาจจะใช้มังกรน้อยนะครับลงไปตัดทางครับเพื่อที่จะช่วยโจมตีอาวุธได้นะครับจะได้ไวๆ แล้วก็ปูอยู่ด้านล่างครับเรามาดูกันว่าจะโจมตีป้อมอินทรีได้หรือเปล่า ตอนนี้เราได้ไปนะครับก็โจมตีด้านในได้ โอเค ยิงไปถึงป้อมอินทรี ด้านล่างครับอาวุธสองป้อมยิงมานะครับปูก็เจ็บเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนใหญ่แล้วก็ป้อมธนูครับเวลาก็ผ่านไปนะครับแก้วมองว่าเราไม่ควรลีลาแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะเข้ากัน แก้วรอให้ที่เก็บทองคำนะครับพังลงไป แก้วจะทำการเข้ากันครับโดยแก้วจะใช้ ระเบิดลงไปก่อนครับตรงนี้เลย แล้วก็แก้วปล่อยโกแข็งเปก้า คิง ควีน ซูเปอร์นักขว้างหินครับแก้วรอให้พร้อมก่อนเนาะ จะได้มั่นใจนะครับว่าจะลงไป และใช้กระโดดครับเข้าไปตรงกลาง เราปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย ป้อมมีซีพังลงไปแล้วนะผู้ชม ก็ถือว่าดีเลยนะครับเราปล่อยยาบ้าลงไปด้านล่าง ด้านซ้ายเพิ่มเลือดลงไป แช่ไปที่สารวา แล้วก็แช่ไปที่สารวาด้านซ้าย ใช้ skill คัมภีร์อมตะได้นะคุณผู้ชมใช้เลย ระยะพิษเรามาก็ไม่ได้ใช้ ก็จะประมาณนี้เลย เราเหลือด้านซ้ายนะครับที่จะเข้าไป และลงไปด้านล่างครับเราก็มีท่าไม้ตายควีนเสก ยักษ์ใหญ่ใจแอนครับออกมาช่วยโจมตีจะได้เปิดกำแพงได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามีพลังโจมตีสูง นางฟ้าถูกล็อกเป้ามาครับอาจจะไม่สู้ดีเพราะว่านางฟ้าเป็นตัวเยียวยานะครับแต่ว่าอาวุธก็เหลือไม่มาก เหลือด้านบนครับที่เราจะต้องขึ้นไป สี่สิบวิคุณผู้ชมว่าเราทันเวลาไหมแกมองว่าเราไม่ทันเวลาแน่เลยหรือทันคุณผู้ชมมาดูกัน ก็ควีนจะโจมตีกำแพง ควีนลงไปนะครับด้านบนเนี่ยไม่มีใครโจมตี โอเค เราโจมตีกำแพงคุณผู้ชม แล้วก็ออกมาได้นะคุณผู้ชมไปด้านล่างครับสองป้อม แล้วก็ไปด้านบนครับแล้วก็เหลือสิบวิสุดท้ายนะครับมีเยติเข้าไป ควีนขึ้นไปนะครับเหลือสองสิ่งก่อสร้างและเราก็คว้าสามดาวได้ และนี่ก็เป็นสูตรซูเปอร์นักขว้างหินนะครับที่ใช้โจมตีบ้าน เอาบ้านสิบสองครับไปตีบ้านสิบสามได้เป็นอย่างดีนะครับยังไงผู้ชมเอาไปใช้ชอบไม่ชอบนะครับหรือมีสูตรเด็ดกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ